ก็เรา ได้ครับก็มารับบัตรตรงนี้ ครับเมื่อถึง ทางเข้าด้านหน้านะฮะแล้วเราก็จะสแกนบัตรตรงนี้ ก็สแกนบัตร ประมาณทั่วไปอ๋อเนี่ย เอาด้าน QR code นะครับ ประทับสแกนเข้าไป ก็จะเปิดให้นะครับ แล้วก็ ที่จริงป้ายทุกที่มีชัดเจนนะฮะว่าเราจะขึ้นอะไรไปทางไหนนะฮะนี่ชานชาลาที่หนึ่งตรงนี้ขึ้นไป ครับผม สวัสดีฮะ Alee Vlog ครับ ก็ ตอนนี้ ผมพาเพื่อนๆมานั่งรถ MRT นะฮะ สายสีเหลือง เป็นรถที่ไม่ต้องมีคนขับ มันเป็นยังไงบ้าง คนอื่นก็มาหมดแล้วมีแต่ผมยังไม่มาเพราะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายพอดีนะครับ ในวันที่ 2 กรกฎาคมเพราะว่าหลังจากวันที่ 2 แล้วก็การบริการเชิงพาณิชย์แต่วันนี้ยังใช้บริการฟรีอยู่ เดี๋ยวเราไปดู การขั้นตอนการใช้งาน ของรถไฟฟ้ากันเลยดีกว่าครับ ครับผมก็หลังจากที่เราเดินออกมาจากจุดรับบัตรนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้น ไปก็จะมีป้ายชัดเจนฮะเราไปจะไปฝั่งไหน ตอนนี้ผมขึ้นมาตรงสถานีลำสาลีนะฮะแล้วก็มีป้ายต่อผมจะไปสำโรง บริเวณชานชาลานะครับ ก็จะมี กระจกกั้น ชัดเจนแต่ไม่เหมือน BTS นะครับ มันจะกั้นได้ชัดเจนกว่า ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่ารถไฟฟ้า Monorail แตกต่างจากรถไฟฟ้า BTS ยังไงนะครับ ก็คือรถไฟฟ้า Monorail นะครับ ตัวรถจะวิ่งคร่อมขบวนด้วยรางเดี่ยวเลยนะครับ ระยะทางรถไฟฟ้า Monorail สายสีเหลืองนะครับ ก็วิ่งเส้นทางความยาวทั้งหมด 30.4 กิโลเมตร โดยเริ่มจากสถานีลาดพร้าว และก็ไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรง โดยรวมทั้งหมด 23 สถานี โดยมีการทดลองใช้นะฮะ ให้นั่งฟรีตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน ให้นั่งฟรีเป็นเวลา 1 เดือนเลย และหลังจากนั้นก็เปิดให้บริการในเชิงพาณิชย์ ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นะฮะ แล้วก็จะวิ่งในเวลา 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน และเปิดให้บริการ ช่วงเร่งด่วนทุก 5 นาทีเลย ช่วงเช้านะครับ ก็จะวิ่งในเวลา 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า และช่วงเย็นก็ถึง 5 โมงเย็นตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะครับ และหลังจากที่ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนก็จะวิ่งทุก 10 นาที สรุปว่าผมว่าเวลามันมีรถให้บริการตลอดนะครับ ก็ถึงสถานีสำโรงนะฮะอยู่ประมาณ 13-14 สถานีก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับมาถึงนี่ฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ อันนั้นก็ คือ เราสามารถไปต่อ BTS ครับผมก็น่าจะประมาณนี้ฮะจากตอนนี้ผมอยู่สถานีสำโรงจากลำสาลีมาเมื่อกี้นะฮะจนถึงสถานีนี้ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณ 30 นาทีด้วยเส้นทางประมาณ 13 หรือ 14 สถานีประหยัดเวลาได้ไปเยอะนะครับ ก็ ทำอะไรต่อนั่งรถกลับไหม โอเคเดี๋ยวไปลองเดินไปดูข้างล่าง ครับส่วนคลิปรถไฟ เดี๋ยวราคานะฮะเพราะวันนี้วันสุดท้ายเหมือนที่ผมบอกเดี๋ยวราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรา น่าจะติดตามข่าวสาร ได้ไม่ยากแต่ผมว่าโอเคเราซื้อเวลาไว้ได้เยอะแล้วกัน ก็แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ